น้ำแล้วไป กินกาแฟเดี๋ยวไป
เอาลาแล้วของ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนี่มาพร
สวัสดีครับ
นักปั่นเด้อครับนี่เด้อครับ นักปั่นชมรมปั่นจักรยานจากอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น
ครับ
โอ้
ตอนนี้
มีแขะให้บ่ล่ะ
มาแตะคน
เป้าหมายที่จังหวัดนครพนมนะครับ
ครับผม
ตอนนี้มาแวะพัก ชมบรรยากาศสวยๆงามที่วัดปู่เหรียญชัย อำเภอวังสามหมอครับ
นักปั่นของแท้
จังหวัดอุดรธานีเขตรอยต่อสามจังหวัด สกลนครกาฬสินธุ์
ผมนึกว่าอันนี้ เป็นอำเภอช่องดาว ไม่เป็นฟังสามหมอ
พูดสองดาว
ครับ
ครับผมนึกว่ามันเป็น
วัดหลวงปู่นี้เขตติดต่อสามอำเภอครับ
โอ้ครับ
อำเภอสองดาวอำเภอวาริช
สามหมอ ว่าลิ ช่องดาว
ครับอำเภอบ้านม่วงด้วย
ใกล้สิฮอดแล้วเหรอวัดสองดาว
อำเภอนิคมด้วยครับ วัดหลวงปู่นะ
โอ้ย
สุดยอดเลย
มาคือได้
จักรยานสวยครับ ราคาจากหมื่นครับเนี่ย
แพงอยู่เหรอครับแพงอยู่
ฮะ จากหมื่นครับเปิดเผยความลับเลยครับ
ประมาณตกไปอยู่แปดหมื่นนี่ละ
ขี่ ครับ
ก็นะครับ
อันนี้แปดหมื่นนี่ครับ อันนี้ความฝันของยามเฮาเฒ่าแก่มาเด้อครับ เฮาอั่นบ่ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานลูกทำงานเบิดแล้วเฮา หาปั่นจักรยานรอบโลกนะครับ
บอกปั่นรอบโลก
อืมเขาไปมาหลายคนแล้วปู่ อืม เราก็ทำเป็นยูทูบเบอร์ไป อืม
รอบโลกเมืองไทยก็มันรอด
ไลฟ์ชีวิตการเดินทางนะครับ
เอาใส่
ยี่ห้อ
มีไผย่างคือเจ้าของ
แอล เค แอล เค แอล เอ็น ครับ
เจ็ดออกไปแล้วเจ็ดสิบแปดย่าง งานวันเกิดเพิ่น
ผู้ใดมักก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับ
ลง YouTube เหรอครับ
ยูทูบเบอร์ครับ
อ๋อ
นี่สวยครับพี่น้อง เป็นความฝันของเฮาครับถ้าผมถึงรางวัลที่หนึ่งวันนี้ผมก็สิซื้ออยู่ดอก ถ้าบ่ถึงรางวัลที่หนึ่งนี่คือสิ บ่มีวาสนาได้ขี่ดอกครับ ขนาดมอไซค์ยังซื้อคันละ ถือกว่ารถเพิ่นสำคัญมอไซค์เฮาก็ได้
บ่แล้วเราบ่เอา
นี่ล้อเลยครับแต่งยางงามเลยครับเนี่ย
ยถึงเว้าถึงบรรยายถึง
ครับงามครับ
ครับ
บ่ได้ยินฮอดเสียงลูกปืนครับนิ่ม
ว่าถามเอาเงินผู้ใดก็ หดปั่นเตา
เสียงนี่เงียบเลยครับ ระบบการขับเคลื่อน
เอาเรื่องเงินมา
ไหลดีครับ
เอาไปอีกละ โอ้เด้อ
อันแม่ใต้ลอยเอารางวัลที่หนึ่งไปอีกแล้ว จักใบนั่น หกใบบ่ โอ้ โอ้สองกับหนึ่งเป็นสามเออ
ก็คือว่าสาม
จักแล้วสามคู่นึกว่าชุดละสามใบชุดละสองใบใช่ไหม
แปดแปด
นี่อุปกรณ์การเดินทางครับ
เลขแปดแปด
เตรียมพร้อมนะครับพี่น้องเนี่ย
บ้านเฮา ลงยา ที่มาออกหมดนี่
ความฝันผมอยากปั่นรอบโลกอยู่ครับ
อันนั้นก็บ่บรรยายเรื่องอันปั่นจักรยานบ่แล้วจัก
ตอนนี้รออย่างเดียวครับรอให้ลูกเรียนจบก่อนครับไม่มีภาระครอบครัว ปั่นจักรยานรอบโลกครับ
ว่าจะมันมักหลาย
อันนี้เราฝันไว้ก่อนนะครับ
เครียดบ่นั่งละขายลอตเตอรี่หมดมือหมดเว้นเลย
งวดงวดนี้ไม่แน่นะครับนี่ครับ
อืมมันเก่าแท้ว่าติ
รอนะครับรอเจ็ดเจ็ดนะครับ
ว่า
รออเจ็ดเจ็ดนะครับ นาน โมเมนใบหวยเด้อครับคนขายลอตเตอรี่ครับ งวดนี้หวยออกวันอาทิตย์เด้อครับ อาจสิเบิ้ลก็ได้ครับ เบิ่งอ่ะเด้อพี่น้อง
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดครับ ถ้าพระบอก
มาสองคันสิบ่สองเจ็ด
ถ้ายากคู่บอกกะนานเข่าทางเลยครับมาสองขั้นกับสองเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
จักรยานกับสองล้อครับอืม ยากคู่บอกกับเจ็ดเจ็ด พี่
ตัวนี้ คันนี่หดบ่มีเป่าวางเลย บ่มี
คันนี้ยังบ่ทันได้จดทะเบียนครับคันนี้
เป็นน้องไม้บ่
เพิ่นว่าขึ้นที่ละคันครับ
รถไฟแดงอยู่คันนั้น
อืม
ยังละ
คันนี้ขึ้นให้แล้วครับเจ็ดเจ็ด
คันนั้นรถไฟแดง
เอาแม่หลวงปู่เจ็ดเจ็ดนะยังกันเด้ พอเบิ่งเลขแล้วหลวงพ่อก็ไปเบิ่งเลขเลยครับห้ามออกคลิปเด้อครับเดี๋ยวเขาจับศึกเด้อครับ กฎมหาเถรสมาคมใหม่เนี่ย อันนี้เว้าซื้อครับบ่ได้เอ่ยซื้อครับบ่ได้เห็นภาพครับบ่เป็นหยัง <laughs> งามเลยพี่น้อง วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ